บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะคุณใด เรียกว่าสบายดีทุกๆท่าน FC มา ก่อนนอนนะครับผม หาจับบึกเขียดน้อยนะพี่นะ โอ้โห หลาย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  ใช่ละ น้ำทุ่งนานะครับ FC เขียดน้อยคือน้อยแต่ว่า ถ้าเขียดใหญ่ก็ว่าเขียด นี่ก็เขียดคือกบ ก็บ่หลายปานใดนะครับผม เอาหมดนะครับผม เขียดน้อย จิริตจิริตเอาหมดแหละ อะไรกินได้เอาหมดทุกอย่าง แต่ก็ไม่มีนะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม ตาม ตอนเก็บมันยากนะไอ้สินะ ตอนกินนะ ตักเอา ตักเอานะครับผม ตักทีละสาม ทีละสี่ เก็บทีละโตนะครับผม แม่งอันนี้ ตัวบ่หลายปานใดนะครับผม ถ้าว่ามันหลายมันสิโดดดอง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 เลย โดด อันนี้มันน้อยนะครับ ยังบ่หลายปานใด ปานใด นี่ เอา โอ้โห มีเว้ย มีเว้ย พอมีอยู่ พอมี พอได้จับอยู่ พอได้จับ พอได้บายอยู่ เอา โห ยี่ ดุกดิกขี้เกียจ ดุกดิกไม่มาด้วยเลย ดุกดิก เออ นี่ล่ะ เอา สีมันเหมือนดินเลย มองไม่เห็น โอ้ พอได้จับทีนั้นเยอะ ก็ถือว่าไม่ พอได้จับ พอได้บาย อันนี้เขียดน้อยนะครับผม เมนูที่เฮ็ดกินก็มีหมกแกงอ่อมนะไอ้ที่นะ เมนูไฮไลท์คือหมกครับ หมก โอ้ หมกอร่อย แต่ ตอนเก็บนี่จะยากหน่อย FC นะ ตอนกินมันกิน ตักทีเยอะๆเลย แต่กิน แต่เก็บทีละตัว นี่ก็ได้ นี่เอิ้นหยังนี่ เอิ้นหยังนี่ แม่บรัง บ้านผมเรียกอาบรัง อาบรังก็เอา นี่ครับผม ตัวมันครับผม เวลาเฮาหมกใส่แมงนี่มันสิมันแซ่บนะครับผม FC ฮ้อนเด้อ หาอยู่หากินนะครับผม เลาะเบิ่งทุ่งนานะครับ พอได้หมกมื้อเช้า โอ้โห คอปเตอร์มาด้วยเว้ย คอปเตอร์ก็มา โอ้ งู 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 งูสามเหลี่ยม เอ๊ะ สิ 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 โอ้ โอ้ งู สิ ยี่ ยี่ สิ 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 โอ้ย งู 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 สิ สิ งูมีพิษนะ โอ้ ดูดิ ดู ดู เอา โอ้ เจองูสิ งู โอ้ย นี่ไล่พวกเราเนี่ย งูลายขาวดำเลยสินะ ว้าย ตกใจสุดครับผม ยี่ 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 เฮ้ย สิ น่ากลัวสุดอีกนะ มาได้ไงเนี่ย ฮ่า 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 เฮ้ย ยี่ ยี่ ไป ยี่ ไป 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 ดูครับ ขาว ในมีพิษไอ้สินะ มีพิษนะนี่ โอ้ย ดู ดู เฮ้ย หากินเลยดิ ฮะ ดูดิ ดู แบบนี้ก็ไม่กล้าไปต่อใช่ไหม น่ากลัวสุด เสีย ไป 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 กัดเลย ยี่ ถอยมา โอ้ อีนี่เอ้ย โอ้ยดูสิ ยี่โอ้ยปลาตัว ไป ปลาตัวนี้เลย โอ้ ยี่ไปหน่อย ปอโธ่ กันมือหน้าไปหน่อย มันจะตามแสงอย่างนี้นะ เฮ้ย เฮ้ยเสียวเสียวเสียว น่ากลัวน่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย มาหาแสงนี่ ดู มันมาหาแสงเห็นแสงแล้วดูดูดิ โอ้โห สุดเสียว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  เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยไปต่อไม่ได้เลยดูดู ดูดูดู ดู งูอะไรสินะช่วยคอมเมนต์ด้วยครับผม เออ เฮ้ย ไม่สู้แล้วปะวะ เออ สุดน่ากลัว เฮ้ยอะไรด้วย เฮ้ย โอเคนะมั้ง อ่ะปล่อยไป รอครับรอ สวัสดีครับ